ลีแหละเทคโนโลยีแต่ไม่รู้ว่าอะไรเดี๋ยวไปเรียนเดี๋ยวรู้เอง
เล่น
อาจจะ
ไปหาทางเล่นใหม่ไม่ได้วะ เซ็ง
ก็ไม่รู้สินะ
นั่นแหละ มันไม่มีอะไรรถเลยให้เล่นเนี่ยต้องมาเล่นต่อจากอันเก่าเลย
<laughs> เอาละ
ถ้าจะเดินหลบฉากแล้วนะที่เกียจยิงมา เออ
เฮ้ยมี ไม่เป็นไร
มาครั้งนี้ครั้งนี้
เฮ้ยมีนี่แต่ว่าแม่พิมพ์
ไอ้สอง
แล้วอะไรนะเครื่องกล แพลตทอนิก
อือ ก็ มัน
ฉันชอบใครก็ไม่ชอบฉัน
โหชอบ action เกมนี้สุดละถ้า action มัน
เหรอสงสัยต้องลองมือเล่นใหม่แล้ว
ไม่เป็นไรกูมีความซื่อสัตย์พองั้นกูจะใช้กับเป็นสั้นแทน
อีเสีย
ความซื่อสัตย์ในตัวเองมีมากพอ ตัวอื่นจะไม่มีการใช้
คลัช
กูปริยายอย่างเงี้ยไปมาเดี๋ยวไม่นานกูจะมีการภาคอื่นมาเล่นเพราะมันกระสุนก็ไม่ได้ของสั้นนะมีกระสุนอื่นด้วย
คลัช คลัช
อุ้ย เต็มตีนเลย อ๋อจุกตุกตุกเมื่อกี้ ว่าจะสวนแล้วนะไม่ไปมาแม่งที่โดนคุบกูเกือบตาย ไม่เป็นไร นี่แต่ว่าแรงมาก
ไปเธอ
ระดับ เล่นระดับยากขึ้นมา ไม่ใช่ normal คือหลอดหนึ่งไม่ค่อยตายอ่ะอันนี้คือสองหลอดเต็มๆมาโดนเข้าไป
ตายตายตาย
ตายเหมือนกันวะ ลุกเลยลุกไหม เสียง ทำไม่ค่อยได้เลยกัน ไอ้ ลุกหน่อยก็ได้อะไรชั่นอะไรกัน
ช่างอะไรมึง เอาเหรอเอา
เกือบ
เอาพอครับ
ละเกือบโดนแดกคอละ
เอาเอง
ไอ้นี่มันเฮิบ ไม่มีสมเลย ซื้อกันอ่ะเฟิร์สเอก็มีแต่ไม่ใช้เปลือง
เออ
มีตั้ง 3 ขวดอ่ะ
อ่า
ไม่มีสม ไอ้น้อง อะไรกันน้ำอัดลมอ่ะไม่ใช่เรื่องที่ดี <laughs> ไม่ได้เรื่องลีออนนานแล้วเล่นเรื่องตัวอื่นอยู่ นานนะแล้วเรื่องลีออนเล่นตัวแรกอ่ะ ในบรรดา Resident ที่ชอบลีออนสุดแล้ว
ลีออนเอ็กซ์เคนเนดี ทีตัวนี้ไอ้ยะ
ลีออนผู้เป็นชู้กับเอด้า ไม่ใช่นะนั่นคือแต่จริงๆคือมันรักกันนะเหมือนที่พี่เบย์บอก
ว้าวเพิ่งรู้
เขารักกันนะแต่เขาไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้นะเพราะแค่งานที่ทำก็คนละสายกันแล้ว
ทำอะไรเดี๋ยว มันก็ไม่แน่นะ
งงวะ
ทำอะไรเดี๋ยวเนี่ยนะครับ
ไม่ต้องมีของก่อนสิ นี่มันเรดเฮดซึ่งกูไม่น่าผสมกินเฮอร์ไปเลย พลาดละ
เดี๋ยวได้ฮิตแมนแอบโซลูตัวจริง
เสียงไม่ค่อยรู้ ว้าว อืม อู้ เอาดีมาดิยิ้มยิ้มเลยยิ้มเลยเอ้ยน่ารักจริงเลย บอกผีแม่งฉลาดสัตว์
ฉลาดกว่ามึง
เออฉลาดกู จะบอกไม่เป็นเลย เฮ้ยดีดิ ดี
โอ้โหไฟล์ยังโหลดไม่เสร็จเลยเหลือ1 นาที
เฮ้ยจริงมึงวะ
ดึกๆอะคงได้เล่น
ทำไม
ฉันไม่ชอบใคร
กูมีระเบิดไฟเหลือเฟือนะให้โคสัตว์เล่นสักดอก
เขาก็ไม่ชอบฉัน
ตุ่มมอเตอร์ฟักเกอร์
มีกอ
เดี๋ยวผู้จัดการก่อนเขาว่าอะไรอยู่นะ มีคนทักเฟซด้วยล่ะ
วิทยาศาสตร์ ใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเราออกไปดูกัน อย่าน้องอย่าไม่ใช่เรื่องดี โอ้ชิบหายเตะว่าว
พ่ออะไรพ่อจุฬา
เตะซอมบี้ว่าวเลยครับ
เอ้ยมี
เตะไม่โดนอ่ะ
โอ้
กูชอบชุดนี้มากกว่าชุดที่ว่ามันไปเปลี่ยนตอนขึ้นเครื่องบินอ่ะชุดจะเป็นชุดหนังนี่ชอบมากเลย มันอยู่เท่ดิ
อืม
อ๋อน้องขายอะไรเนาะน้องขายขวดอ่ะเฮ้ยไม่ดีละเฮ้ยอันตราย
ส่วนอะไรอ่ะ
ขวดเหล้า
อื
ไม่ติดคิริคอนเลยวะ
ทัน
ไม่ติดคิริคอนเลยคิริคอนน่ะ
สอน
เฮ้ยกระสุนบานเลย ยัดเข้มีกระสุนปืนใช้ละ มีปืนหมดปืนคู่มาตั้งนานละ ที่ยิงว่าวหมดเลยครับเจอกระสุนสัตว์
วิศวกรรม
หาสายเรียนไหนกัน
คณะวิศวกรรมสวัสดี คณะวิศวกรรมศาสตร์เครื่องกล
ยังไม่ได้หาสายเรียนใช่
เออ
เออสายที่จะเรียนยังไม่ได้คิดเลย
กรรมศาสตร์ เฮ้ยมึงคิดได้แล้วเว้ยปี3แล้วเว้ย คณะวิศวกรรมศาสตร์กูว่าน่าจะไม่รอด
นี่ หน้าแอคชั่นหนึ่ง หนูเอ้ยมีขวานในมือ
ไฟเสร็จแล้ว
ส่งใส่ไปเลยกัน แล้วจะเก็บเลเทอร์ทำไมวะ โอ้ช่างแม่แมงนำ ขอยิงถลุงเล่นหน่อยเถอะ โอเค double tap
Double tap
โดนมีมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม เก็บกินเถอะ มากับยาบานเลย
โอ้ไฟ1%แล้ว
สามี
The staff building behind the bleachers. I'm guessing you'll find keys for the gate there.
ไม่ได้กูต้องหาทางศึกษาภาษาอังกฤษบ้างแหละ
จริงดิ
แต่เดี๋ยวปีสามได้เรียนแน่ที่ง่ายคือได้เรียนแน่
วัสดุและเทคโนโลยี
ก็มึงต้องฝึกงานไหมเอ๊ะเดี๋ยวนะคุณตรงจุดนี้
กูฝึกเมื่อเทอมที่แล้วกูบอกมึงว่า
เอาว่าไงคือปีนี้มึงต้องเรียนใช่ไหม เฮ้ยชัดเจนเลย
ปีนี้กูก็เรียน
ตรงนี้
กูเรียนโรงเรียน
เชีย
กูโคตรเศร้าเลยไม่มีเพื่อน
เชียกระสุนกระสุนเฮ้ย
มีก็มีอยู่ไม่กี่ช่างอ่ะมีช่างเรามีห้องเราคนเดียวมีห้องเราห้องเดียวเดี๋ยวห้องสองไปฝึกมีเด็กอีเล็กในห้องหนึ่งในห้องสองแล้วก็ ก่อสร้างห้องไหนรู้จำไม่ได้แล้วก่อสร้างห้องหนึ่งถ้าจำไม่ผิด
อุ้ยชิโอ้ motherfucker
ปีสามอ่ะ
ลีออนแม่งบินขึ้นเลย ไม่ต้องเล็งหรอกเพื่อนรอมันเข้ามาข้างใน
I'm on it. Just give me a minute.
ให้มันเข้าข้างในไอ้เหี้ย เดี๋ยวแบบเอาแบบปุ้ม มันมาโอ้ แม่งพุ่งมาโคตรเท่ ชาปนกิจเลยแบบพี่เบย์อะ ซัดไม่ให้หมดมีกี่ลูกกี่ลูก
เทคโนโลยีอุตสาหกรรมการจัดการ
มาเลยมากำลังถลุงเล่นๆเลย
คณะสถาปัตย์และการออกแบบ
บุ้ม
ศิลปเทคโนโลยี
ไปช่างเถอะ
ศิลปเทคโนโลยีสารสนเทศ ครูก็มีครุศาสตร์อุตสาหกรรม
ไม่ตาย เปียก
ครุศาสตร์เครื่องกล
เปียก
เป็นจบมาเป็นครูเหรอ
อุชอุช I'm sorry I'm sorry อุ้ย น่ารักจังเลยอ่ะอุ้ย อุ้ย เนี่ยรู้สึกว่าซอมบี้น่ารักซอมบี้ทุกตัวน่ารักหมดเลยอ่ะน่ารักกว่าไอ้พวกจาโวเยอะ
อะไรของมึง
กูเกลียดไอ้พวกจาโวเพราะมัน ใช้ปืน
เออ
ผมเรียกว่าระเบิดก็หมดแล้วด้วยไม่น่าปาเล่นเลย
ก็ไม่รู้สินะ
I've almost got it. Hang on.
โอเค quick shot
เออ
กด quick shot โดยไม่รู้ตัวเอา ไม่เอาไม่เข้าอ่ะเอา
ห้าห้าสี่ห้าห้าไอ
น่าจะไม่ได้
เฮ้ยโอมรู้จักไอพากรเด็กอิเล็กห้องสองป่ะ
ไม่
เอาไม่รู้จักเอาไม่เป็นไร
เออเดี๋ยวแดกพี่หรอกกระสุนแม่งหายไปพวกเลย อย่าบอกใครนะอย่าบอกใครว่าใช้กระสุนเยอะ แต่คอมมันเล่นยากกว่าแบบเพลย์เยอะเลยนะความคิดกูนะ
เออ ลงของมึงลงเอ้ยลงทะเบียนวันไหนวะโอม
วันที่7
รู้ป่ะที่ไปประชุมอ่ะ ที่เจ็ดใช่ป่ะ
เนี่ย
เออเพราะของมึงเออโอมกูแนะนำไปลงทะเบียน ไม่เสียตังค์นะไม่มีค่าหน่วยกิต
ไม่มีห้ามอะไรกิจใช่ไหม
เออจะขอตังค์แม่ก็เขาเรื่องของมึงเนี่ยกูบอกไว้ว่ากูลงกันแล้ว ไม่เสียสักบาทเลยค่าหน่วยกิตไม่ต้องเสียค่าอะไรเลยไปไม่ต้องไปต่อแถวอ่ะจ่าย มึงไปตรวจฝ่ายปกครองไปนี่เสร็จตามอย่างมึงส่งนะไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่ต้องจ่ายค่าหน่วยกิตถ้ามึงฝึกงานอ่ะไม่เสียอะไรเลย
อ๋อมันไม่ต้องอะไรใช่ไหม
ภาษาอังกฤษก็ไม่ เออ
ปีที่แล้วก็ไม่เสียนี่นะ
บอกว่าก่อนมึงจะขอตังค์แม่ เมื่อปีแล้วไม่เสียมึงเสียดิมึงต้องเรียนค่าหน่วยกิตวิชาไม่เหรอ
ไม่เสียปีนี้ไม่เสีย
เฮ้ยจริง
จริง ชิบหายแม่งเสือกลุก
จำปีละ เทอมสองนะ
อืม นับคุม ใช่ ไอ้พวกที่นี้มันเป็นตัวอะไรแม่งเอ้ย
ก็ไม่รู้สินะ
คือ มึงละลายพวกมึงเป็นน้ำแข็งไหมสัตว์
ก็ไม่รู้สินะ
ก็มีตัวหนึ่งที่มันพุ่งเข้ามา ซึ่งกูไม่รู้ตัวไหนโอ้นั่นไง
มึงได้แน่
เราสวินเนี่ยโอ้ มึงกูเหี้ย ล้มสองรอบละ สัตว์มึงแข็ง มัน แคน ลุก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 นั่งนอนนั่งนอน ไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย อัน ทำไมนักหนาจะปืนนะ นอนกินบ้านกินเมือง
เรื่องของตู เรื่องของตูมึง
โอ้มันซอมบี้กัดแรงสัสอะ กัดทีเดียวแบบเลือดหาย2 หลอดอะ พูดจริงๆเลย
ทำไมกัดแล้วมันไม่เป็นซอมบี้วะ
นี่แสดงว่าต้องกินยาอย่างน้อย3-4อ่ะ ไม่งั้นไม่ไหวอยู่ไม่ได้อะปกติให้เล่นไอ้แบบ normal วันคือ
เป็นแบบจริงเหรอ
ไปว่าเจ็บเกิน ผมขี้เกียจล้มโอ้ไม่โดนแดงอะโอ้ ล้มอีกแล้วครับ first aid ไม่ต้องใช้จริงแหละ ไม่ใช่ first aid จริงละ
ยาหมด
มีกระสุน รอแล้วครับ มันใส่ครับ โอ้โหไม่ยังไหวออกมาแล้ว มีของเลย โอ้ พระเจ้าจอร์จนะครับแม่งระเบิดไปใช้หมดแล้ว กูปฏิญาณกับตัวเองว่าเราจะไม่ใช้ปืนอื่น ช่างแม่
เหรอ
ใช้จริงด้วยอีกสั้นเนี่ยฉลาดอยู่ โอ้ กระสุนหมด ใจดีครับการยิงปืนสั้นอย่างอากาศ เสียงอะไร อยู่ได้เสียงหมูสับอุ้ยหมูสับ เฮ้ยอันตรายน้อง เป็นอะไรของคมไม่รู้เรื่องเฮ้ย
ไอ้นะแม่ อ๋อแล้วไงอ่ะ
การเก็บซอมบี้ โอเคนี่มันขวด ตำรวจ เสีย รอบแน่ตีหน้าแม่งแย่งซี
เดี๋ยวดูยาโสแพทย์วะหาดิ
ไม่มีของด้วย เป็นผีได้ประโยชน์เลย
อืม
เสียบผิดไม่สูงอ่ะ เฮดช็อต ใส่กระสุนดิแต่แม่งหมดแรงละ ไม่น่าใช้เยอะนะ
นมอะไรอ่ะนมผงอ่ะเนาะ โอ เคโอเคได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดให้ค่ะรอสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวเอ็นอันนี้มึงดังแน่ กูจะอัพคลิปนี้ลงใน Facebook นะน้องเอ็นเราเรียกขาขาขาน้องเอ็นเราดังแน่ น้องเต้นนะครับ ไม่ได้สาระ พวกมึงไม่ใช่ เรียกว่าเสียงจะดังมากนะเต้น ดูคนรู้มาก ได้แล้ว
ได้แล้วของนี้ มากินซะ
เฮ้ย
จะได้เป็นแรง ร้อนนะไม่ร้อน ยังไม่ตอน
โอ้ my god โอ้สั่นกันทำไม
Take a right up ahead. You're almost there. Keep running.
I think we just found our ride out of here. That's it. No keys.
You sure?
ก็บอก
What about the gun compartment?
มาเรียกมัน
Nothing. Should we hotwire it?
Hold on. Found the keys.
โอ้
เนี่ย บ่ายสองแล้วบ่ายสองแล้วบ่ายสอง
บ่ายสอง จะ มึงจะบ้าเหรอบ่ายสอง
บ่ายสอง บ่ายสองอ่ะบ่ายที่สองอ่ะที่โหลดอ่ะ
อ๋อนึกว่าบ่ายสอง
บ่ายสองบ้าน บ้านมาเธอมึงสิ
Is
Made it off camera.
ลีออนบอกตกใจหมดเลย ต้ม รถระเบิดนะแต่คนไม่เป็นไรเลย เนี่ยพลังพระเอกเขาเนี่ย ชิต เชี่ย อุ้ยตูด ตูดให้ลิ้นอ่ะ
Leon, Helena,
อะไร
Well, I found an underground route that may be safer.
เฮ้ย
Sewers, huh?
กระสุนไม่เยอะไม่ถึงว่าเยอะนะ เอาเลยครับผมแมนนะให้ lady first โคตรแมนนะผู้หญิงไปก่อนนะ อย่าหาว่ากูพูดจริงนะกูไปชด ปัญหาคือ chapter หนึ่งนี่นานขนาดไหนวะ แต่ไม่ได้ภาคนี้ภาค6นี่เป็นภาคที่ chapter หนึ่งจะนานมาก
อืมแล้วคนก็ไม่ชอบมาก
ไอ้
เขาอยากให้ทำ เขาอยากให้ทำเหมือนภาคแรกๆอะที่ทำแบบเป็นกล้องวงจรปิดอะ
เพื่อเป็นให้เราดูเป็นแบบสามแบบมุมมองบุคคลที่สามใช่ไหม แต่เกมมัน
ไม่ใช่ เกมภาคพวกซีรีส์หนึ่งสองสามอะ
ก็นั่นไงมุมมองบุคคลที่สามไง
ภาคซีแล้วบอกเหอะ ไม่ใช่มงคลเหรอเขาเรียกมุมมองกล้องวงจรปิด
เออเอาตามมึงแล้วแต่คนจะนึก ภาพอย่างนั้นหน่อย
ไม่ใช่แค่มุมมองบุคคลที่สามมันจะถ้าบุคคลที่สามจะเป็นภาคสี่ภาคห้าเว้ย
ปัญหาคือถ้าเกิดเป็นงั้นมันก็ไม่รู้เลยมันก็ไม่ค่อย
อืมเรียกผิดแล้ว
work เลยเกมมันพัฒนามาแนวทางด้านนี้มันแต่ภาคสี่แล้วไง แต่มันต้องเห็นเขาว่าภาค7 จะเปลี่ยนทำมันเหมือนเดิม
อ๋อครับครับครับ
ทำเหมือนภาค1 2 3อ่ะ
ก็ไม่ เออใช่ก็ คนมันเรียกร้องอ่ะ
ใช่ ไม่เป็นไรกูเล่นได้ทุกภาคแหละขอแค่ภาพมึงสวยเนื้อเรื่องมึงหนุกแค่กูเล่นละ
ไม่เป็นไรกูดูเขาเล่นได้ทุกภาคหรอกกูคงไม่เล่นเอง
ไม่รู้กูเล่นเอง
กูหรอก
ดูก็ดูนะแต่เล่นก็เล่น
Bioorganic weapons are
เออ
โอ้นี่มันประธานาธิบดี
We have to come clean. Start working.
เดี๋ยวเล่นใหม่ตั้งแต่รีออนแรกเลยนะ
We won't have any chance of fighting this.
เดี๋ยวเลยประมาณสี่ไฟล์ตอนนี้เราได้สองไฟล์แล้ว
What Sir yeah with you
ฉัน
อะไรฉันเป็นอะไรอะไรอะไรเพื่อนสนิทของลีออนอะไร
ชอบใครลีออน จะชอบเขา
เพลง เออหัดแปลบ้างภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ก็พยายามจะหาทางแปลด้วยตัวเองอยู่เนี่ย ภาพ ที่เก็บปรับให้มันกราฟิกมันสูงขึ้นเนี่ยเอาแค่นี้ก็พอละ
อืมดีแล้วเนอะ
ปรับให้สูงขึ้นปรับได้แต่มันจะเข้านานน่ารำคาญ
ก็ยังปรับ
อย่างน้อยการ์ดจอก็ยังใช้อยู่โอเคได้ข่าวว่ายังไม่จบ chapter งั้นเดี๋ยวจบ episode นี้กูก็จะทำการตัดคลิปแล้ว เพราะถือว่าอันหนึ่งก็นานละ อุ้ยกง ติ๊กเก้ กระสุนนะ ไอ้
Leon, this is Helena.
ตอนนั้นประชานิตอนโอ้พระเจ้า
We'll be out of contact when you're in there.
ช่วงแรกกู ตายบ่อยมากจากนั้น
I'll start tracking your movements.
หนู
Be careful.
เฮ้ย หนู คือนิสัยจริงนิสัยมากชอบเปลี่ยนแม็กเนี่ย เอา มัน เอาวันนี้เพื่อนเอา โย เสียบครับไม่มีอะไรทำ หายไปไหนวะ
โอ้
อ่า
ไอ้ฟ้าสิพา
เจ้าต่อไป ชีวิตเราจะต้องไม่เดิน โอเคไม่ได้ พูดจริงนะกูเมื่อกี้พูดนะว่ากูจะไม่ใช้ปืนกลซึ่งตอนนี้กูพูดจริงๆปืนกลกระสุนกูเยอะมากกูขอใช้หน่อยเถอะ
อืม อ่ะมึงใช้พกไปสีไม่เฟี้ยวเลยโอ้ย
ปืนกลกระสุนมันเยอะมากมันเป็นร้อยๆนัดอะยังไม่ได้ใช้ อ๋อเจ้ากระสุน
อืมเหรอ
เดี๋ยวมอ น้องเป็นลมอ่ะน้อง น้อง ไหวไหมน้องไหวเปล่าลุกขึ้นมาเร็ว เออ แอะ ไอ้อยากขยับดิ กินเรื่องหมด อยากชุดอยากชุด น้องเอามันไปอยากชุด จ้า กี่พอยอ่ะ โอเค อ่ะเห็นทำนี่จะอ่ะ เกิดไปแล้วกู ด้วยความที่ปุ่มมันเยอะใน PC กระดูกไม่เห็นอะไรเนี่ย 60 นัดก็ว่ากัน
เอิ่ม
There was no one at the controls.
เอิ่ม
มองไม่เห็นพูดจากใจจริงคือมองไม่เห็นครับ เนาะหมาโอ้ไม่เอา เดี๋ยวนี้กูเกลียดอภิพัฒน์มั่วเป็นเฮียกันที่ไม่ใช่ซอมบี้จริงๆไงโคตรเกลียดเลย มันจะเร็ว โอ้ ทำเจ้าของพวกมึงนะไม่ดูแล โอเคช่องว่างว่าง ดูก่อน
เลยห้าไฟล์
ถ้าไม่โหลดไฟล์เดียวของเว็บหาเจอนี่กูโหลดวะ
ไม่เราไม่โหลดไฟล์เดียวมันถ้าโหลดไฟล์เดียวมัน
อ๋อ
ต้องอะไรเนี่ย
มีคนไม่โดนแดกนะ
มันต้องทิ้งไว้เป็นชั่วโมงแล้วมันจะช้า
น้องกัดได้ไงอ่ะ ว่า เต็มช็อตเลย กดไม่ทันไอ้แค่เตะผีอยู่โดนเต็มช็อต แต่ซอมบี้แย่ ดูรถไฟชนตายหาเลยไม่เป็นไรกูไม่ตัดกูมีความผิดพลาดเสมอกูไม่ใช่บุคคลที่เก่งเหมือนพี่เบที่ไม่เคยมีความผิดพลาดเลย
อืม เห็นบวยเลย
คุณสอนจัง มันเมื่อกี้ทำให้กูโดนรถไฟชน
คลัช
แอบก่อน
เดี๋ยวร้องไห้ พรุ่งนี้แม่ตื่นมาจะเจอความประหลาดใจเลย
อีเจนไม่ล้างจานใช่ไหม
ล้างถ้วย
เจนบอกกูไม่ล้าง
ถูกต้องแล้วครับ
ไม่ใช่กูไม่ได้กินนะกูไม่ล้าง
ดีเว้ย
ใครมันทักเฟซจังเลยวะ บอกแคสเกมอยู่
ก็ไม่รู้สินะ
อุ้ยเรื่องมัน ไม่น่าเชื่อตัวร้ายสไปเดอร์แมนนี่ว่ะ หนังออกวันที่1เนี่ย ต้องไม่
ปิดแล้ว ไม่อ๋อยังไม่ปิดเดี๋ยวไม่ปิดไม่ขึ้นไปนอนไม่เป็นไรน้องจัดการ
หนังไม่เข้าเลยรีบไปไหน
จ้าจ้า จีเจ๊ว่าเหมือนเสื้อเริ่ม
ดูหน้าไฟไหม้
ตาตอน
ระวังระวังสุดละ
ตัวนี้
เหลือนิดหน่อย ยังไม่ตาย ไม่ได้โชว์ ช็อตแก๊ส
โอ้ยหัวห้าฟ้าโอ้ย
ถ้า episode นี้ไปอีกนานเลย นั่นถึงเอาเป็น save ในการจุด save แล้วค่อยว่ากัน มืดสัสๆโอ๊ยอะไรวะ
สัตว์ปีก
เจ้า ที่มองไม่เห็นเลยนะวิ่งลงมาเนี่ยซอมบี้แม่งจะแดกคอเลยละ
ครัช
มันเต็มอีกแล้วอยากกระสุนเป็นคนนี้เยอะ ไม่รู้เป็นพี่บีคุณรวย checkpoint ละ checkpoint จะไม่ใช่ save เอาไว้จุด save เลยนะถ้าเป็นไว้ไม่เกี่ยว
อืม
Follow me. ฮ่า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  Come with me. งานชาวบ้านกิจเนาะ แม่งเสือกไม่ตาย ช็อตสองครับ ประจำเลยนะ
ลืมรถไฟแล้ว
อืม
โคตรเบลไปหรอกว่าแล้ว เว้ยพวกเบียร์ที่เล่นเก่งจริงๆนะพูดไปจริง มันไม่ใช่ว่าเห็น
มึงเล่นแบบห้าเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นคือแบบบางทีคือแกกดปุ่มอะไรเร็วคือ กูกดไม่ทันนะบางทีคือแบบปุ่มมันเยอะไม่ชินนะถ้าเป็นจอยยังไงชินเพราะจอยมันมีแค่สี่เหลี่ยม X R1 L1 พวกนี้มันด้วยความที่คนมันเล่นแบบมันมาชินอะ
อืม
แต่แบบคอมถ้าพูดเล็งง่ายกว่าเยอะ
อื ม อืม
พี่เบย์แกถนัดแบบ
แล้วแต่คนถนัดอะนะ
จอยแบบนี้แบบคีย์บอร์ดแต่ว่า
หัวสีฟ้าแล้วเว้ย
เยอะสัสๆโอ้โห
สิบพัด สิบปัติโทสิบ ไฟล์ละ15 นาทีอ่ะ
จะพูดอะ
เหลือประมาณสี่ไฟล์อ่ะ ประมาณ
โอ้โหจากที่สามหลอดอะ
สองชั่วโมงกว่า
โอ้โห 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 เอ้ยเดี๋ยวกู แล้วมอซอมบี้โดนรถไฟชนตายหายอะ
เอาเลยถึงรถไฟแล้วเหรอ
เฟลเฟลอย่างรุนแรงเฟลมากเฟลสามรอบอายอายจุงเบยชีวิตกูต้องลงด้วย รู้สึกอายอะบอกไม่ถูก อาย ไม่รู้สินะจังหวะนี้กูวิ่งละกูไม่สนอะไร กูไม่ยิงพวกมึงละ กูเกลียดพวกมึง ตอนแรกกูบอกกูรักพวกมึงนะตอนนี้กูเกลียดพวกมึงกูกลับคำพูดเลย กูลูกตุ๊ดกูมึงอะไรกูตุ๊ด โอ้มัน โอ้ยเหี้ย ปล่อยพวกกูไปเถอะ
Have my lucky day.
โดน ปัญหาคือข้างหลังเมื่อกี้กูเห็นรถไฟไม่มีนี่หว่าแล้วรถไฟไปไหนวะ เอ๊ะ
ก็ไม่รู้สินะ
กูต้องหลบทันไหมวะ
ครับ
ไม่ทำไมกูหลบไม่ได้วะ
ทันดิ
ไม่หลบวะ ช่างแม่งกูยอม เอาล่ะตัดคลิปตรงนี้แหละจบจบจบ
โอ้ย เออ